ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ksuperbike นะครับผม วันนี้มี ซี บี หก ห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบห้า นะครับ ขายราคาเล้าๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นรถแต่งจอดโชว์นะครับ ของแต่งจะมีคร่าวๆนะครับ เป็นไล่น็อตไทเทนะครับ ทั้งคัน กาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำแข้งนี่เป็นคาร์บอนเคลือบนะครับ crash bar นะครับผม แล้วก็ arm นะครับ arm ก็คาร์บอนนะครับ ท้ายเป็นท้ายแต่งนะครับ ซี บี อาร์ นะครับ กันดีดนะครับ Spoon ยกนะครับผม ท่อเป็น ดี โอ วินนะครับ แท้นะครับ เน้นนะครับ แท้ ไม่ใช่ของเทียมนะครับ ไทเทเนียมนะครับผม อ่า ส่วนอื่นก็มีกันรอยกันลื่นนะครับ มือเบรก มือเบรก มือคลัตช์แต่งนะครับ ไมล์หกพันกว่าๆนะครับ หกพันกว่าๆนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับคันนี้ เจ้าของจอดแต่งอย่างเดียวนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอเช็ดเช็ดเลนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเช็ดเลนแป๊บนะครับ อ่า Ksuperbike นะครับ ไลน์ Ksuperbike นะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ แล้ว อ่า รายละเอียดผมจะทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ คันนี้ไมล์น้อยจริงนะครับ เดี๋ยวหาว่าโม้นะครับผม ดู ฟังเสียงนะ ฟังเสียง ฟังเสียงนะครับ นุ่มๆนะครับ นุ่มๆเลยคันนี้พอเดี๋ยวข้างบ้านด่านะครับ คันนี้ก็เปิดราคาอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าบอกมาจากช่องผมมีส่วนลดอีกนิดนึงนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ เป็น ซี บี นะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบห้า นะครับ นี่แหละ ไมล์น้อย เจ้าของจอดแต่งอย่างเดียวนะครับ คันนี้เคยเอาไปจอดโชว์นะครับผม โอเคครับ ก็ตามนั้นนะครับ คลิปนี้ผมขอ เอ้ย จะขอตัวลาไปก่อนหรือว่าจะอีกสองคันดี แต่อีกสองคันเหมือนจะมีเจ้าของแล้วนะครับ
อืม
คันนี้เจ้าของแล้ว
เจ้าของมีแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเฉยๆแล้วกัน ติดจองนะครับ คันนี้ติดจองมาแล้วนะครับ เป็น สองพันสิบสี่ นะครับ สี tricolor ติดจองแล้ว นี่เป็นไงนะครับ สวย สวยๆเลย คันนี้แววๆเฉยๆป่ะพี่แววๆเฉยๆนะ
แววแววจะมา
แววๆแววๆจะติดจองนะครับคันนี้ อ่า แววๆจะติดจองนะครับแต่ยังไม่ยังไม่ติดจองนะแต่แววๆนะผมก็ยัง confirm ไม่ได้ แต่เปิดราคาอยู่
แสนหกเก้า
แสนหกเก้านะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ เลี่ยมกิฟทุกจุดนะครับผม
มีถูกกว่านี้ก็
รถอุบัติเหตุแล้ว
รถเกิดเหตุแล้ว
ทุกวันนี้
คันนี้ book service กุญแจสองดอก
เอ่อ book service กุญแจสองดอกนะครับคันนี้ ดูกันนะครับคันนี้แจมแจมเลย แจมแจมแจมจริงๆคันนี้ไม่มีรอยไม่มีตำหนิให้ท่านเห็นเลยนะครับแผงคอนี้ปกติหมดนะครับ แผงคอนี้ข้างล่างนี่ไม่มีเชื่อมครับไม่มีเชื่อม
สายกิฟ
ใส่กิฟนะครับดูทุกคันนะครับร้านนี้ ใครอยู่ อืม <laughs> ใครอยู่ดอนตูมนะครับก็ติดต่อพี่หนึ่งได้นะครับใครจะสนใจซื้อรถมือสองนะครับรถบ้าน แน่นอนร้านนี้เอี่ยมจริงๆทุกคันดู มาผมพาหาตำหนิเลยถ้าคันไหนมีตำหนินี้มาคิดตังค์ที่ผมเลย นี่กิฟกิฟนะครับกิฟกิฟ ดู เลี่ยมทุกคันนะครับบอกเลย นี่ ดูครับ ไม่มีตำหนิเลยสักจุดหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากร้าน พี่หนึ่งด้วยนะครับ อ่าร้านผมด้วยฝากด้วยแล้วกัน ใครติดต่อรถมือสองนะครับติดต่อได้นะครับ ไลน์ ksuperbike เลยติดต่อผมก็ได้อยากได้รถเดี๋ยวผมติดต่อพี่หนึ่งให้ทีนึง นะครับตามนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม